เอามาพี่มาพี่
เบิ่งยูกิเรียนหนังสือพี่น้อง
มาพี่
อืม
เยี่ยวเยี่ยว
แลนพาลูกเอิ้นแลนเขาเขียนนะฮะแลน
เขาบ่ได้ว่าเหี้ยบ่
อืมพอเขาบ่ใส่
เหี้ยเหี้ย
พอพออ่านหนังสือ
ดอก ดอกอีกี้เดี๋ยวไปแจ้งจ้าก่อน
พอใจก็อ่านหนังสือบ่เป็นอีก
โอ้ยเขาก็ว่าเล่นและเล่าเฮานะ
เออ
โอ้ย
จิงโก
เสือ
จิงโก
ชู
ชัว
เอาหัวออกดูฮัมเอาหัวมึงออกเหี่ยว
ไก่ลิง
เอามือจะออกดูเออ
แจ้งอยู่เลย
สูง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 
สิงกับเสือมันคือการชูสู
ไก่
สูง
ลิง
ป่า
ปลาปู
สิง
สิงสิงโต
เสือ
เสือไก่
อืม
ไก่ไก่
อืม
ลิง
อืม
ไก่
อืมไก่
ไก่
อืม
ไก่
ไก่อะไรผู้ชม
ลิง
พังพังไฟฟ้า
ไก่
ลิงปู
ว้า
งัวงัว
เออ
เอาจะเอาไปใช้นี่ในที่อ่านในบ้าง
อืม
ว้ายไก่ปลาอันนี้อาชีซี่สีลาชีซี่เอามือมามือมาปลาหมู เสือ สิง ปู ไก่ ลิงอ่านโนวันนี้อีหลาอ่านโน
ปลา
งูง
น่ะ อ่านบู่เป็นเลยอยากไปทางใหม่เลย
งู
เป็นอะไรบ้านี่
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเพิ่นอยากเลี้ยงแมวไอ้แมวมันขี่ทิ่มน่ะตัวมันมีแมว
มักอ่านหนังสืออยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบิ่งเสียเก็บ
อู้มีหยังเงื้องจูดเฮือนอีกแล้ว
แล้วก็เต่าเห็นปะตัวมันมีเต่านะ
หนาว มาพิงไฟ
นี่อันนี้เป็นการเช่นที่กันในนกนกนก
เมื่อยแล่นบ่หนาวปานใดมันธรรมดา
ไม่ใช่ว่าไงนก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 
จูดนมนี่แหละสิถุงนมนี่นุ่งจะใครไปหยัดใส่
นก
อืม
ถุงกระปุก
นกนก
มันบอกท้องสีขนุก
นก นก.
อยากให้มีชื่อว่าอ่าน
ไปอ้ายพ่อพู้
นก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 
นก นก นก
นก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 
ตูดไปเฮ้ยตูดไป
ให้พี่
มาพี่เอามาพี่
มันมักอ่านหนังสือเลยหันก้นมาแหละ
นก นก
อ๋อ
นก นก
อันนี้ว่าเผาเอื้อน
นกนก นก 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 นก
อูแห้ง
หลายอยู่
นกนกนก
นะแม่มันเผาเจ้าเด้อแม่
นก นก
มันไหวเจ้าจ้า
นก นก
โพดโพ
ว่ายาย
นก
สิพิงหรือสิเผาเจ้าของอะนะ
นก นก
หึ
นก
ต้องเผาเอื้อนบ่
ห้างนก นก นกหมากไม้นกหมากไม้
นกนก
นก นกห้างนก นก
นก
เออนก
นก
อืม
นก
มันกับหนุก
นก
นก นก นก
หนึ่ง
อืมตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
นานบัดอยากเบิ่งแมวแล้วบัดนี้
นี่ลูก
งัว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 
งัวงัวเสือ เสือ
สู้
เสือ
สู้
หมา
เพื่อนว่าเสื้อน่ะเป็นแมวแม่แม่เพื่อนว่า
เสือ
เพื่อนเพื่อนว่าเสื้อน่ะเป็นแมว
เสือบ่แม่นแมวลูก
เพื่อนว่าเสื้อน่ะเป็นแมว มันจะคือแมวลายๆคือแมวอันเด้
ผิดเข่าคือแล้วหนาวอ่ะ
ใช้ตัวได้อีกลูกว้าว
หมาหมู แม่พ่อ อ่านว่าเป็น
หมาหมูหมาหมูหมาหมู หมู แม่พ่อลูก น้องอ้าวไปซะอีก แม่พ่อ
เบื่อ
พ่อ
เบื่อ
พ่อ
บูบูอยู่บ่อ่านบ่เป็นมันก็อยากเบื่อไปทางใหม่
อันนี้นี่ นี่นี่ไก่นี่ไก่นี่เบิ่งไก่นี่พ่อเบิ่งไก่
จะไอ้ก็ไก่ ไก่หมา ไก่
อืม
ไก่
หมา
มา
อืม
น่าว่าหมา
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แมแมว
แมวมาบ่บ่ปีนให้เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งไปเรื่อยๆนี่
พอออกให้มา
ตอนนี้มันบ่มีโอ้ยตอนนี้ก็บ่มีเลยตอนนี้ก็บ่มีสีแดงแมว
มันก็ลงหัวเขาถึง
อะไร
ฮะ
แมว
นะเขาบอกหัวเขาคอกบอก
พักอีกเลยพักพักก่อนมันก็มีแต่พักแต่ว่า แมวแมวอยู่นี่
โคมโคมกูเมียนั่นไปใจเนาะ
ไม่ได้ยังไม่มาเลย
นี่ ไก่
บ่หามเห็นโคมบ่
ลิงงัว ปู ชิงโต
น้องบ่
บอกปืด
เสือ
ได้บายโคมบ่
ไปที่ลูกบอกปืดไปที่
นะ
ปลา
โบโคมาเวียนแล้วอยู่ทงหน่อยพุ่น
ปลา
ช่วงเจ้าพุ่นเขาเวียนแล้วทงโค
มาแล้วคือเจียมากะโหล
ปลา
ได้ในทงหน่อยนะ
เขาบ่ได้เอาหัวไป เขาคอกบ่จ้าเจ้าแล้วเจียมากะโหล
คำบอ่านเลยพี่น้องมึงดู
ฮะ
อันนี้นะเอาอันเป็ดเอาไก่นะมันเออ
เออ
หมากมี
บ่มาไล่ส่งไปได้อฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนะเบิ้งดู
ป้าป้าป้าให้มันอ่านนะมันพวมอ่านนะ
หมากม่วง
อืม
ม่วงมะพร้าวมังมี่มังโม
หมากมีหมากโมหมากพร้าวหมากกล้วยหมากส้มโอหมากม่วง
โอ้ยปืดไปเรื่อยๆอยากเบิ่งแต่แมวเนี่ยเดียวนะ
มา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 เอาตัวนี้เอามาเอามา
หาอย่างมันอยู่นี่
เอามามันสิไปแล้วนี่
แมวโอ๊ย
เอาไปไป
แมวน้ำหมาจิ้งจอก
โอ้ย
แมหมาจิ้งจอก แมวน้ำ
เบิดเวที
ไปเลยอีเถาเตงเตงเตงมาเลย
เบิดเวทีเนี่ย
อืมอยากอ่านตัวใหม่มันอ่านมาเป็นด้วยนี่
พระพระพระ
บักบักมีบักโมบักสมโอ
มักโอ้มักโม่มักแมว
โอ้ย
ไปแล้ว
มันย่อมมามีนอกจากนี้ละมากอก
มาไหมลูกมาไหม
มาขาม
มามาพอไทยเครื่องให้ไปดิไป
หมากินอยู่บ่เขาน่ะ
กิน
จบพี่น้องเอ้ยสุดท้ายไปแล้ว เห็นตอนนี้แหละอ่านหนังสือ เสือตัวแรกน่ะ เปลี่ยนเสือให้ชายชงเอ้าอือ
อีบอสิอีเมลว่าจะไปเรียนกับซ้ำ
เดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ตรงโต๊ะตรงโต๊ะ
ต้นโต๊ะต้นโต๊ะมาเลยเสือ
มันรำคาญง่ายไม่แต่จับไปนี่ไปบักใหญ่นะ
สมใจพ่อใหญ่พามตั้งแต่เรียนผู้หญิงพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันมาใส่กูเห็นยังนะจะก็ตกใจดอกว่ามันผี
โอ้
มันก็กอดคออ้ายได้มันก็เด้
ในในในกินในกินนอกนี่เหมือนยาขียาเขียวปะ
เดินยืนยืนยืน
ที่บอกถ้ายาเขียวปะ
ยืนดีๆยืนดีๆสิ
เออ
กินยาเลี้ยงปะ
เอาสำนีเด้อพี่น้อง เปลี่ยนเสือให้เพิ่นก่อนลงนอน
เป็น.